สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมเนาะช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวนำเสนอเกี่ยวกับนะครับข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตหรือว่าข้อมูลต่างๆจากแหล่งข่าวต่างๆนะครับผมผมก็จะทยอยเอามารวมไว้ในนี้เนาะแล้วก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมเนาะนะครับเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ของ cryptocurrency อยู่แล้วหรือว่าเล่น cryptocurrency อยู่แล้วก็สามารถฟังผมอ่านข่าวได้นะครับผมเนาะถ้าขออภัยนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมเนาะโอเควันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู ตลาดกันก่อนนะครับผมว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับผมจะเป็น Coin Market Cap นะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมก็จะ มีการดีดตัวของ Bitcoin นะครับหรือว่า currency ของเรา cryptocurrency ของเรานะครับซึ่งค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเนาะนะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ Bitcoin ก็ขึ้นมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเนาะจากที่ sideway มานานเนาะหรือว่าทำ sideway รอข่าวอะไรต่างๆมากมายมานานนะครับผมเนาะนะครับก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมตอนนี้ Ethereum อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับตอนนี้ เอ เอ ดี เอ อยู่ที่ สอง สองจุดสอง ดอลลาร์นะครับแล้วก็ บี เอ็น บี อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับผมก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะนะครับแล้วก็ Solana นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเก้าหนึ่ง นะครับผม ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมดอลเราก็ขยับขึ้นมานะครับผมจาก ศูนย์จุดหนึ่งเก้า กว่าๆเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง กว่าๆนะครับก็กระโดดขึ้นมาตามอ่า btc นะครับผมเนาะบอกเป็นเหรียญหลักนะครับผมเนาะส่วนมาดูของ DeFi กันบ้างนะครับผมเนาะเหรียญตอนนี้นะครับที่มาแรงนะครับผมก็เป็น Terra นะครับผมเนาะสำหรับ DeFi ก็เป็น Terra แล้วก็ Uniswap แล้วก็ Avalanche นะครับผมเนาะแล้วก็ Chainlink นะครับผมก็สามตัวนี้ก็ค่อนข้างมาแรงเลยสมควรเนาะก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผมตรงนี้นะนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวที่เกี่ยวกับราคาที่ พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะของตัว Bitcoin นั่นเองนะครับผมซึ่งทะยานขึ้นมาถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับผมซึ่งหัวข่าวเขาก็ได้บอกว่าราคา Bitcoin นะครับพุ่ง ทะลุ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับผมอย่างรุนแรงนะครับต้อนรับ เย็นวันศุกร์นะครับผมซึ่งเป็นต้นเดือนพอดีนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับจากกราฟนะครับผม btc ยู เอส ดี เนาะใน Trading View เขาก็บอกว่า btc นะครับจากที่แตะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับผมก็มาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ในไม่กี่ชั่วโมงนี่เองนะครับผมเนาะสาเหตุหลักๆนะครับผมที่เขาได้บอกมานะครับผมเนาะอันนี้ดูจากกราฟนะครับผมก็จะเป็นการดีดตัวซึ่งค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะเมื่อเมื่อบ่ายที่ผ่านมานะครับผมตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน เนาะประมาณ สี่หมื่นสองพัน หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้เนาะหลังจากที่ออกข่าวมาก็พุ่งทะยานสูงเลยทีเดียวนะครับผมเนาะนะครับ โอเคการเพิ่มของ Bitcoin นะครับผมเขาก็จะบอกว่านะครับผมว่ามีการ รายงานหรือว่ามีการประชุมของ พาเวลนะพาเวลซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐ FED นะครับผมเนาะได้ออกมาให้คำชี้แจงนะครับว่านะครับเขาจะไม่มีการ ไม่มีแผนนะสำหรับการปราบปราม cryptocurrency ในลักษณะเดียวกับจีนนะครับผมนะอันนี้เป็นคำกล่าวของเขาก็คือไม่มีการเจตนาที่จะแบนพวกมัน แต่พวกคุณรู้ไหมเหรียญ stablecoin นั้นเหมือน อกองทุนรวมตลาดเงิน Money Market Fiat นะครับผมเนาะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม พวกมันเป็นเหมือนเงินฝากธนาคารที่อยู่นอกเหนือระบบดังนั้น เป็นเหตุสมควรที่มันจะต้องได้รับการควบคุมนะครับผมเนาะอันนี้คือคล้ายๆว่าเขาจะ คือเขาไม่ได้ มีแผนที่จะปราบปรามหรือว่าอะไรเนาะแต่เขา อาจจะเข้ามาควบคุมในตลาดของ cryptocurrency นะครับผมซึ่งอันนี้ผมคิดว่านะก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะว่าธนาคารกลางกับ cryptocurrency เขาก็ อยู่คนละฝั่งกันแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคริปโตคริปโตที่แบบว่ามาแรงๆเนี่ยมันก็จะทำให้พวก ธนาคารกลางหรือว่าธนาคารต่างๆที่ที่ของฝั่งรัฐบาลนะครับจะ เหมือนกับด้อยลงอะไรประมาณนี้อันนี้ในความ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมเนาะเขาก็เลยอาจจะขัดแย้งกันนิดนึงเนาะอย่างอย่างเช่นล่าสุดของจีนก็มีการขัดแย้งแล้วก็มีการแบนบล็อกเชนต่างๆสำหรับ ไอ ดี จีนแล้วนะครับผมเนาะซึ่งจะไม่ให้เล่นเนาะแต่ยังไงก็ตามนะครับผมทางจีนเนาะหรือว่า ตัวใหญ่ๆของจีนหรือว่า Big Big นะครับเขาก็แอบถือ btc นะครับผมซึ่งเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแบน ประชาชนเพราะอะไรเนาะเพราะอาจจะเป็นพวกระบบต่างๆนะครับผมที่กลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้วแล้วก็ อยากถือไว้ ส่วนเดียวนะหมายถึงว่าอยากถือไว้ของฝั่งรัฐบาลอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งไม่ให้ประชาชนถืออะไรประมาณนี้นะอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะครับผมเนาะนะครับก็จะมีการเด้งขึ้นนะครับผมตอนนี้นะก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนาะอาจจะตีไปเป็นประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมนะถ้าเป็นไปได้มันอาจจะขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับผมเนาะนะครับก็จะมีข่าวประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะถ้าใครคลิปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม